ก็ตั้งแต่คนที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเริ่มมีอาการแบบว่าปวดข้อเข่านะครับ เวลาลุกเวลานั่งเริ่มลำบากขึ้นแล้วก็ผมแนะนำว่าเริ่มดูแลข้อเข่าของคุณด้วย Abalone Collagen ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ คือคุณก็คงจะเห็นอยู่แล้วในวงการนะครับว่าผมมีงานอะไรบ้าง ละครพิธีกรอะไร เดี๋ยวเดิน เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวลุก ไออาการพวกนี้เหมือนกับงานของพวกคุณทั่วไปแหละครับ คือรู้ไหมครับว่าพฤติกรรมแบบนี้ที่เราทำกันอยู่เนี่ยมันจะทำให้ข้อเข่าของคุณเสื่อมโดยที่คุณไม่รู้ตัว คราวนี้เราก็ต้องเริ่มดูแลตั้งแต่เนิ่นๆเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลแล้วเปลี่ยนไปเป็นการรักษาเมื่อไหร่ ค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองเยอะแยะมากมายและแพงด้วย เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ครับ คือผมบอกไว้ก่อนนะครับว่า Abalone Collagen เนี่ยนะครับเหมาะสำหรับคนที่อยากจะดูแลสุขภาพเข่าแล้วก็ข้อต่างๆของร่างกายของเรา คราวนี้คอลลาเจนเนี่ยมันมีหลายแบบ แต่อันเนี้ยมันคือ Undenature Collagen เพราะอันเนี้ยนอกจากจะเข้าไปเติมน้ำในไขข้อของเราแล้วเนี่ยนะครับยังกระตุ้นให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับสร้างคอลลาเจนใหม่ขึ้นมาอีกด้วยไอ้การเสียดสีรุนแรงที่เกิดขึ้นตามข้อต่างๆเนี่ยนะครับมันก็มันก็ดีขึ้นทุเลาขึ้นทานซะ Abalone Collagen คุณจะเห็นความแตกต่างชัดเจน